เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคนว่าพี่ต๋องจะไปไหนนะรีบวิ่งดุ่มๆเลย ไป อ่ะยังไม่พออีกอ่ะ พี่แกบอกว่า
ถุง50
นู่นยังอยู่เลยพี่
3 ถุง 50 ครึ่งนึง
พี่แกบอกว่าพวกมึงยังไม่พอกันอีกเหรอ
ผมอยากให้หมดผลกระทบผมเยอะครับ
อ่ะ ขอบคุณมากนะครับพี่ ไป อ่ะ ก่อนเราจะหว่านเราทำไงก่อนพี่ต๋อง
โรยครับโรย
โปรยไปก่อนนะ
แล้วปล่อยให้กิน
อ่อยก่อนนะเอาไปกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปกินเข้าที่หลังนะทุกคน
ต้องให้นู่นน่ะเหนือน้ำพี่น้ำไหลต้องให้อยู่เหนือน้ำ
ใช่
นั่นแหละทางนู้นเลยพี่นั่นแหละ
อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอ่อยอยู่นะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อนะพี่มาทุกรอบโดนทุกรอบมันไม่เข็ดจริงๆนะพวกเนี้ย
ไม่เข็ดไม่เข็ดพี่
มามามา
ตอนนี้พี่ต๋องเรียกเต็มที่แล้วนะครับทุกคน อ่ะ
นั่นแหละ
มามามา
ปลาหมอคางดำเนี่ยทุกคนเราต้องช่วยกันกำจัดนะครับผม ไม่ดีต่อระบบนิเวศเรานะครับต่อไปปลาอย่างอื่นก็จะไม่เหลือเลยนะครับทุกคน
แล้วก็พี่บอกด้วยเดือดร้อนลูกค้าด้วย
พี่
ใช่ครับ
ซื้อหัวอาหารให้
นี่พี่เขาซื้อมาแล้ว
เอา
ซื้อมาแล้ว
ใส่เลยก็ได้
พี่นายก็เอาด้วยเหรอ
3 ห่อ
เอามาเอาวะ
ใหญ่ยัง
อ่ะ
ไม่ใหญ่ เดี๋ยวลง
เอาวะพี่นายเดี๋ยว
เอาลากเอา
เราตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆอ่ะ
ดูนั่นดูมันซอกมัน
เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างล่างนะครับทุกคน ดูดิ อ่ะกินให้อิ่มใช่ไหมพี่ต๋อง
กินให้อิ่มครับ
กินให้อิ่ม
กินให้อิ่มแล้วเดี๋ยวจะตามไปกิน
อาหารมื้อสุดท้ายนะครับ ดูนะครับทุกคน จัดจะไปเลยอ่ะ เดี๋ยวรอพี่นายขึ้นแหนะครับ
บอกอย่างเงี้ย
พี่เขาบอกพวกมึงหลายรอบแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรพี่คือ มันเดือดร้อนมันเดือดร้อนผมด้วยผมอยากให้หมด
นะ ใช่ใช่พี่เดี๋ยวใช่เดี๋ยวเราช่วยกันนะ
ใช่ครับ
ผมมาที่เนี่ยรอบที่สองแล้วมาที่นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวรอพี่นายขึ้นแหก่อนนะครับทุกคน
คือ ผลกระทบตรงนี้ดีกว่าไปกระทบต่อไป
ใช่
ใช่ใช่พี่
พี่คิดถูก
ต้องช่วยกัน
แล้วเมื่อไหร่จะมาอีกล่ะ
ก็มาที่ยังไม่หมด
เดี๋ ยวก็มาอีกแน่ๆครับ นี่ก็มาด้วยเลยนี่โอ้ยผมบอกพี่ถาแล้วบอกว่าพี่ขับรถออกจากศาลพันท้ายเลยไม่งั้นพี่ไม่ได้กลับบ้านหรอก
ไม่ได้ครับ
อ่ะ
บนนี้เอา
เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ชายหวานฉีกไปนู่น
วันฉีกนู่นนะ พี่จะลง
พี่ต๋องลงตรงนี้
แป๊บ
เดี๋ยวพร้อมกันนะพร้อมกันพร้อมกันพี่
แป๊บนึงแป๊บนึงไฟ
พร้อมกัน
เลื่อนรางได้พี่ยกรางลงมาหน่อย
ยกรางลมก็ได้
โอ้เดี๋ยวหล่น
พร้อมกันพร้อมกันนะ
เดี๋ยวผมลง
พี่โปรยอาหารหน่อย
ได้แบบสบายสบาย
โปรยอาหารอีก
อาหารพี่แจ็ค
อ่ะ
โยนไปม้วนนะ โปรยโปรยม้วน
อาหารมื้อสุดท้ายนะ กินให้อิ่มแล้วก็ไปบอกเพื่อนด้วยนะว่าอย่ามาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวประมงเขา
โยนไปเยอะเลย
อาหารมื้อสุดท้ายแล้ว
จะบานครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับทุกคนฝั่งนู้นก็มีพี่ทอมอยู่นู่นด้วยนะ
เอาหมดถุง
เต็มคาราเบลเดี๋ยวรอพี่ต๋องก่อน
โอ้ตอนเที่ยวที่สองนี่มันออกแห่เยอะ
ใช่
เสียดายเลย
อ่ะดูนะครับทุกคน
เอา
หมับเขาให้โอ้โห เต็มวังขนาดนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เที่ยวสองที่มันออกแห่เยอะเลยอ่ะ
ติดติดติด
ล้างติดล้าง
ติดติดติดพี่ติด
ติดหอย
ติดลัง ติดลัง ดึงกระตุกดึงกระตุกพี่ดึงกระตุก
ติดหอย
ดึงกระตุกว่ะกระตุกกระตุกกระตุกอู้ อู้เอาเรื่องนะครับทุกคน รอบเนี้ย พี่ต๋องเป็นไงโอ้โหออกแหหมดเลย พี่นาย
ต้องรอสักพักทีนี้เล่นมันบ่อยแล้ว
โอ้โห
เอาอาหารเก็บไว้ก่อน
ดูเนี่ย ไม่หวาดไม่ไหวว่ะ
เนี่ยมันจะรุ่นใหญ่ขึ้นเนี่ย
ใช่
สู้ ตัวนั้นไม่ได้ไอ้เที่ยวแรกไม่ได้นะ
ใช่ใช่ต้องรอแป๊บนึง
อ่ะ
ขอเวลาอีก20
พี่ต๋อง
นาที
เป็นไงบ้างพี่ดอกเมื่อกี้
เมื่อกี้
ผิดพลาดไปหน่อยนะ
ติดครับ พลาดติด
และอันนี้ปลาอะไรพี่
ปลาส้ม
โอ้อันนี้ปล่อยนะ
ใช่
ปล่อย
อันนี้เขาเรียก
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมปลาทับทิม
เดี๋ยวค่อยเอามาปล่อย่
นี จำไว้นะนี่คืออาหารมื้อสุดท้ายนะเราให้แล้วเราก็ เชือดเรียบร้อย อ่ะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังอ่อยนะครับ
อ่อย
รอบที่สองรอบที่สามเราก็ไม่รู้นะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารอบนี้จะได้เยอะแค่ไหนทุกคนดูนะครับ นี่ ทั้งหมดเนี่ยคือปลาหมอคางดำนะครับทุกคนไม่มีปลาอย่างอื่นเลยนะครับผมจะบอกว่าอย่างนี้เลย
พอแล้วไปไอ้ผมไม่พอแล้วผมกลับ อ่อยไปแล้ว นี่ก็สนุกสนานก็แยกตรงโมโหลานเลยนะครับ เขาให้ไปกินข้าวเขาสั่งข้าวแล้ว
อืม
ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บผมนะครับ เย็นเย็นเย็นเอาไปขึ้นรถเลยนะมันต้องไปจอดตรงไหนนะ
ไม่จอดตรงนี้ไม่จอด
จอดตรงไหนนะหอบขึ้นรถเลยนะหมดแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวเตรียมขึ้นแหกันครับผม ดอกสุดท้ายพี่ เต็มที่ อุ้ย
เสียวตอไม่ใช่อะไร
ตกแล้ว โอ้ เอาวะ
เออตามแหไง
เอาวะ เอาวะพี่ต๋อง พี่ต๋อง พี่ต๋อง โอ้
โอ้มันโดดออกอะ
วายนี่ก็ปลาทับทิมหล่นแล้ว
ติดมา มันติดมาแล้ว
เป็นไงพี่ อ่ะ บอกอีกรอบนึงนะครับ ทุกคนทั้งหมดเนี่ยก็คือปลาหมอคางดำทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคน
ก็จบละ
อ่ะ ไป ดอกเดียวดอกนี้จบแล้วครับ
ฝนตกแล้วด้วยดิ
โอเคพี่เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์นึงเอาเพิ่มอีกครับผม
นี่ก็เนี่ย
เออ
ปลาจะได้มีปลากิน
พี่ติดข้างล่าง
โอ้โหน่าเสียดายติดไม้
โอ้
เออผมเสียวจะตายตัวพี่
อ่ะ เดี๋ยวเราก็ให้ไปให้ต่อ ไปบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวเจอพวกผมล่าอีกแน่นอน ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เต็มที่ครับผม
เป็นไงพี่ โอ้สุดยอดครับ นี่ทีเดียว
นี่ฮะเต็มเลยนะครับผม พี่ต๋องเอาไม่เห็นนะครับ ไป
ไปตุ้มหน่อย
เอาคนละข้าง เอาโอ้โห ไปแล้วครับลูกพี่ไปแล้วครับ ถ่ายไม่ทันว่ะ
ไหนกันเนี่ย
มันจะอะไรขนาดนี้ฮะ มันจะอะไรกันขนาดนี้ฮะ โห
เคยเจอไหมดอกขนาดเนี้ย
เป้
เฮ้ยดอกเดียว
ดูอะไรเนี่ย
มีมาจากไหน
เป้ดูอะไรเนี่ย พี่มันนี่ ดูอะไรเนี่ย คนแบกปลาฮะ
เปิดท้ายหน่อยเปิดท้ายหน่อย
กูกลับบ้านแล้วอะกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างหรือเปล่า
เออไปล้างดิแม่
โอ้
มาล้างได้ไงเนี่ย
อะไรในบ้านหรืออะไรเนี่ย ไปล้าง
ไม่ได้ล้าง เอาไปหว่านมาทีเดียวเมื่อกี้
ผมไม่เชื่อป่ามันตัวเท่ากันอย่างนี้
คมเดียว เมื่อกี้เต้ยก็คมเดียวตัวเบลอเลย
แพ้ครับแพ้
พอเลย
ขอกลับบ้านกลับบ้านเลย
ทีเดียวเองนะ